สวัสดีครับ
เอาใหม่
ชื่อเบียร์ครับ ก็ตอนนี้ก็นอนป่วยอะครับ เพราะว่าไม่สบาย โอ๊ย
เป็นอะไรคะ
เป็นอะไร อืม เริ่มติดเชื้อครับ
ติดติดเชื้ออะไรมาคะ
เชื้อผู้ชาย อุ๊ย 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 ผิด อุ๊ย ผิด อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยต้องถามหมออีกครั้งหนึ่ง
เหรอ เหรอคะเออแล้วเออแล้วทำไมคุณคุณวิทยวัฒน์ถึงขาดการติดต่อกับคนที่ห่วงใยไปเลยล่ะคะ
อ๋อพอดีโทรศัพท์แบตหมด บี บี แบตหมด
อืม
และแถม iPad Wi-Fi เล่นไม่ได้
เหรอแล้วมีทุกคนก็ห่วงใยฝากความฝากความห่วงใยมาแล้วแล้วคุณคุณวิทยวัฒน์มีอะไรจะฝากไปถึงแฟนๆไหมคะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ ที่คอยเป็นห่วงใยครับ
อืม แล้วจะออกจากที่นี่ได้เมื่อไหร่คะ
อืม ก็อีกไม่นานครับ
อืม
ก็ประมาณอีกสัก สอง วัน
เหรอ กลับกลับไปแล้วจะคิดว่าจะไปตอบแทน
อ๋อ กลับไปก็
อะไรยังไงบ้าง
ก็จะไปร้องเพลงเหมือนเดิมครับ ร้องเพลงให้เพราะกว่านี้อะครับ แล้วก็กะจะไปเต้นให้แบบ ถูกต้องตามจังหวะครับ
แล้ว แล้วแล้วแล้วคุณวิทยวัฒน์นี่เอ่อพอดี เอ เอฟ แปด เนี่ยเขากำลังจะเปิดรับสมัครวิทยวัฒน์จะไปอีกไหมคะ
รอ เอ เอฟ เก้า ดีกว่าครับ
เหรอคะเหรอ เอ เอฟ เก้า
ตอนนี้ปล่อยให้เด็ก ๆ เข้าไปก่อนน่ะเดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวรุ่นก็จะตามไปทีหลัง
นะคะ โอเคโอเคมีอะไรจะฝากอีกไหมคะ
ก็ เบียร์ก็ยังรักแฟนคลับของเบียร์เหมือนเดิมครับ
อืม
เออ
ไม่ไม่ทอดทิ้ง ไม่ทอดทิ้งทุกคนเลยครับ
เหรอมี มีมีอะไรจะฝากถึงใครอีก
เพลงแรกเพลงแรกที่ออกไปจะร้องนั่นคือเพลง
ออกไปนี่จะร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลง เพลงอะไรดีอะ อืม เอา I Will Survive ดีกว่าจะไปเต้นด้วย
อวิสวัส
ชอบมากเพลงโปรด
โอเค โอเคสุดท้ายละมีอะไรจะฝากถึงใครอีกไหม
ฝากถึงใครเหรอ เอาใครดีอะ ไม่บอกได้ไหม?
ฝากถึงทุกคน
อือฮึ อยากอยากได้กำลังใจจากใครไหม
นึกไม่ออกอะ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกเลยอะ
เหรอ
อืม
อ่าฮะ วิทยวัฒน์อยากได้กำลังใจจากใครไหมคะ
เอาใคร เอาใครดีนะเอา
อยากอยากได้จากทุกคนที่หายไปอ่ะ
อยากได้จากผู้คนที่หายไปดีกว่าครับ อืม
สัญญาไหมว่าจะทำตัวให้ดีขึ้น
โอ้ แน่นอนครับ ยังไงเราต้องทำตัวให้ดีขึ้นแน่นอน
สัญญาว่าจะไม่กลับไปติดเชื้ออีก
สัญญาว่าจะไม่กลับไปติดเชื้ออีก สู้ตายครับ
โอเคบายบายขอให้หายไวๆสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบายสวัสดีครับ